X-Trail ขับ สี่ นะคะ SUV ใครที่หาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดหมดปัญหาเรื่องแบตไฮบริดนะคะ คันนี้น้ำมันล้วนบอกเลยมีเข้ามาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดไปชมกันค่ะ นี่เลยจะเป็นคันไหนไปไม่ได้ค่ะ เพิ่งได้เข้ามาสดๆ ร้อนๆเลยค่ะ กับ Nissan X-Trail ตัว V ขับ สี่ คันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า โฟร์ ดับเบิลยู ดี คันนี้มาในราคาสุดพิเศษค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กรณีที่ลูกค้าซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ราคาสดๆ ราคานี้ซื้อเข้ามาบอกเลยว่าสภาพเดิมๆ รถสวยสภาพดีมาก อยากให้เข้ามาชมนี่เลยสีขาวนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ตัวขับ สี่ คันนี้หมดปัญหาเรื่องแบตไฮบริดใครที่ไม่อยากได้ตัวไฮบริดต้องดูคันนี้เลยนะคะ ส่วนไฟนะเป็นไฟใหม่ Minor Change แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ และที่สำคัญมีกล้องหน้ารถมาด้วยนี่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ เล็กๆนะ คันนี้คือบอกเลยได้ไปไม่ว่าจะเป็นตัวรถนะคะ ได้เป็นตัว SUV ด้วยราคาสุดประหยัดด้วย แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มด้วยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลย ตัวโฉมปี สองพันสิบห้า นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อย มี Bird Eye View ด้านล่างด้วยนะคะ เลื่อนมาเรื่อยๆ ตัวเปิดนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมทั้ง สี่ ประตู สี่ บานเลยนะคะ แล้วก็จะมี keyless มาด้วย ขอบยางไม่ต้องพูดถึง คือแน่นเลย เจ้าของเก่าดูแลอย่างดี แล้วก็จะเน้นเป็นในส่วนของโครเมียมนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ แล้วก็จะมี rack หลังคาด้านบนมาเรียบร้อย ในส่วนของด้านหลังนี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัว Nissan X-Trail นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ตัวขับ สี่ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวรถเป็น SUV นะคะ จุของจุคนได้ค่อนข้างเยอะและที่สำคัญนะคะ ด้านหลังก็คือมีกล้องหลังมาเรียบร้อยนะ นี่เลยฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟฟ้าด้วยนะคะ สามารถ control จากตัวรีโมทได้เหมือนกันนะ นี่ด้านหลังเจ้าของเดิมดูแลดีไม่ดีลูกค้าดูจะมีพรมด้านหลัง อันนี้คือเจ้าของเก่าเขาติดมานะ คือสภาพบอกเลยว่าดูดีมากนะ ไม่ช้ำไม่โทรมเลย เพราะว่าเราได้มาเป็นรถบ้านแท้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะมีจุดเสียบ power outlet มาให้ แล้วก็ช่องใส่นี่อุปกรณ์แม่แรงนะคะ มีไฟด้านหลังอยู่ครบ ตัวน็อตนี่คือแบบเดิมๆเลยนะคะ สีก็คือนี่จุดแต้มสีต่างๆ หรือว่าเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบเลย มีม่านด้านหลังมาแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้ได้ไปยังไงใช้งานแบบคุ้มค่าราคาประหยัดสุดๆ แล้วก็จะเป็นตัวปิดไฟฟ้าเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างนะคะสำหรับคันนี้ไปชมกันเลย มาค่ะ เรามาดูภายในคันนี้กันบ้างบอกเลยว่า สภาพปี สองพันสิบห้า แต่เจ้าของเดิมดูแลดีมาก คันนี้บอกเลยว่าทึบๆหน่อยที่เห็นเนี่ยคือเขาติดม่านรอบคันเลยลูกค้านะ เป็นม่านใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเลื่อนมาที่คอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่าแอร์นะคะ สี่ช่องสี่มุมแบบนี้เลยเย็นฉ่ำแน่นอน ในส่วนของจออันนี้ก็คือจอแบบทัชสกรีนก็คือมาเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าเลือกใช้งานได้ปกติเลยนะ แล้วก็จะมีโหมดแอร์ออโต้นะ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงดีกว่า ก็จะมีจุดเสียบ power outlet ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ที่เขาให้มาช่องวางของเล็กๆตรงนี้นิดนึงนะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเลือกปรับใช้งานได้เลยนะคะ ขับสองขับสี่นะคะ เลือกได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าจะใช้เป็นขับสองหรือโหมดขับสี่นะคะ มีให้เลือกใช้งาน กดปรับหมุนได้ตรงนี้เลย ช่องใส่แก้วน้ำสองช่องที่พักแขนนะคะ ในส่วนของที่พักแขนก็จะมีจุดเสียบ power outlet มาให้ลูกค้าด้วยนะ เลื่อนมาดูด้านหน้าอายบ้างดีกว่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของตัวเบาะกันบ้างดีกว่านะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งด้านหน้านี้เลย คันนี้ชอบมากตรงที่เขามีซันรูฟมาให้ นี่เลยนะคะซันรูฟที่เขามาให้ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อ่ะ เลื่อนไปด้านหลัง นี่ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนอีกทีหนึ่งเป็นในส่วนของ นี่ในส่วนของโหมดซันรูฟนะคะ ที่เขาให้มาแบบนี้เลยนะคะ ที่เขาให้มาก็บอกเลยว่าทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ที่สำคัญนะลูกค้าหลายคนซื้อรถมือสองอาจจะมีกังวลนะคะ ของเรามีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึงหนึ่งปีเลย ไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวเราดูด้านหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปนั่งดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงปะในส่วนของด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างกว้างเลยนะ ที่สำคัญนะคะ จะมีเบาะด้านหลังนะคะ มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาเนาะคันนี้ก็จะเป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ ขนาดก็เรียกได้ว่าจุคนได้แบบเยอะเลยแล้วกัน แต่ว่าดูไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะมีที่พักแขนมาให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นที่พิงกลับไปก็ได้ช่องใส่แก้วน้ำสองช่องแบบนี้ จะมีช่องแอร์นะคะสองช่องนะ ด้าน ตรงกลางนะคะ นี่และที่สำคัญนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นพรมนะคะ ด้านล่างนะที่เหมือนกับด้านหลังเนาะนี่ดักจับฝุ่นได้ดีเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ให้ติดรถไปด้วยเลยนะ เจ้าของเดิมบ่งบอกมากว่าเจ้าของเดิมดูแลรถดีและที่สำคัญตัวเบาะก็คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ไม่ได้มีการสับเปลี่ยนใด ๆ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นทุกอย่างคันนี้ก็คือเดิมมากนะรถใช้งานรถบ้านแท้ซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวตราคานะคะคันนี้ Nissan X-Trail นะคะ ตัวปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัวขับ สี่ คันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปโชคดีสุดๆนะคะ ยังไงใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ยังไงเข้ามาได้รถไว้ใช้งานแน่นอนค่ะ รถสวยรถดียังไง สนใจรถมือสองฝากกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย